Good morning สวัสดีเช้าวันอังคารนะคะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เรายังอยู่ที่เกาะลันตาอยู่นะคะ เช้านี้ฝนตกค่ะ เอาบรรยากาศฝนตกๆมาให้ดูนะคะ ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่หยุดตกเลยนะคะ ฝนตกตกอากาศก็ดีนะคะ เช้านี้ เมื่อคืนก็นอนหลับสบายมากๆเลยค่ะ ฝนตกทั้งคืน พามาชมวิวค่ะ วิวธรรมชาติสุดๆเลยนะคะ